ปลาช่อนนาไซโลครับ มันเป้งเลยครับนี่ครับโอ้โห ไซส์สวยๆครับ ตีเลาะๆตามนานี่ครับน้ำมัน ท่วมนานะครับมีตัวไม่รอดครับ Hunter ZX สีส้มครับตัวนี้โอ้ เต็มคำครับ กัดสองทีครับย้ำย้ำย้ำ มีตัวไม่รอดครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอตจากค่ายฮันเตอร์นะครับสาย PE 2โคนอตพัด ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝนตกน้ำท่วมๆนาครับ มีตัวไม่รอดครับเคาะเบาๆครับตามสั่งข้าวนี่ครับ มีตัวโดนแน่นอนครับ Hunter ZX